สวัสดีครับลูกค้านะครับ สวัสดีคนที่สนใจรองเท้ามือสองนะครับ อ่าพ่อค้าขอแจ้งว่าขณะนี้พ่อค้าได้ย้ายเพจไปที่เพจพ่อค้าทิว TV นะครับ พิมพ์ใน Facebook ได้เลยครับว่าพ่อค้าทิว TV นะครับ อ่านะครับ ก็จะไปจัดจำหน่ายสินค้าในทางนั้นนะครับ ก็จะจำหน่ายเหมือนเดิมครับ ผมมีทั้งของแท้และก็งานเทียบแท้นะครับ หรืองานที่ไม่การันตีนะครับ ก็จะมีขายปนๆกันไปนะครับ เปิดประมูลนะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมมาที่เพจพ่อค้าทิวนะครับ และอีกเพจหนึ่งคือเพจ Yeezy and Sneaker นะครับ by พ่อค้าทิวเหมือนเดิมครับผมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นรองเท้าจอแดน Yeezy Air Force นะครับ ก็อย่าลืมเข้าไปที่เพจนั้นได้เลยนะครับ เพราะว่าพ่อค้าก็ไม่มีเวลาทำคลิปลง YouTube หรือลง TikTok เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ พิมพ์ค้นหาว่าพ่อค้าทิว TV หรือพิมพ์คำว่า Yeezy and Sneaker by พ่อค้าทิว แค่นั้นครับ จะเจอผมเองนะครับ ขอบคุณมากครับ